สวัสดียามเช้าครับ มาดูต้มน้ำซุปครับ แล้วเดี๋ยวจะไปชมบรรยากาศเช้าๆ ตะวันจะขึ้นนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ FC ทุกคนทุกท่าน เข้ามาชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้ด้วยนะครับนะดูต้มน้ำซุปครับ เดี๋ยวเดินไปชมบรรยากาศครับ ต้มน้ำซุป แซ่บครับ ช้อนฟองออกครับ นี่ครับน้ำซุป เดี๋ยวเดินชมบรรยากาศเช้าๆตะวันขึ้นเช้าๆสวยงามครับ บรรยากาศเย็นๆวันนี้สายๆหน่อยคงร้อน เดินไปชมบรรยากาศเลยครับ เช้าๆ นี่ครับร้านพรชัย หมูกระทะ เดินชมบรรยากาศครับเช้าๆ อัปเดตเช้าๆหน่อยครับบรรยากาศ เย็นๆ ท้องฟ้าแจ่มใส ตะวันจะขึ้นแล้วครับเช้าๆสวัสดี FC ทุกท่านนะครับและทุกคนด้วยนะครับ พี่ป้านะเข้ามาชมเข้ามาดูแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ นะดูบรรยากาศครับเช้าๆท้องฟ้าสวยงามครับ บรรยากาศเช้าๆอัปเดตให้ดูหน่อยครับเช้าๆนู่นครับเขาหัวสำโรง ตะวันจะขึ้นแล้วครับ สวัสดีลุงกับป้าด้วยนะครับส่งกำลังใจให้ไปทุกวันนะครับ สู้ๆครับ มีโอกาสจะไปเยี่ยมไปหาครับ คิดถึงทุกวันนะครับผมดูตลอดนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนครับลุงป้า อยากเจออยากเห็นครับแต่ยังไม่มีโอกาสครับ เช้าๆดูบรรยากาศไปก่อนครับ เดี๋ยวสักพักออกไปเก็บเตา ชมบรรยากาศก่อนครับ สวยงามมากครับ ตะวันจะขึ้นแล้วครับ ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ หน้าร้านผมครับ บรรยากาศ จะขึ้นขอบฟ้าแล้ว สวยงามมากครับ อย่าลืมนะครับกดติดตาม พรชัยหมูกระทะให้ด้วยนะครับช่องเล็กๆฝากไว้ในอ้อมอกด้วยนะครับ จะทำคลิปให้ดูทุกๆวันครับ นี่ครับ ตะวันจะเริ่มโผล่แล้วครับ สวยงามมากครับ น้องหมาดันเห่าอีก นี่ครับ สวยครับ เช้าเช้าบรรยากาศ ค่อยๆขึ้นแล้วครับ ค่อยๆขึ้นบนยอดไม้แล้วครับ จับดวงตะวันหน่อยครับ ขึ้นแล้วจับหน่อย สวยงามครับ คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับอัปเดตเช้าๆให้ดูนะครับ เข้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย